ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นอ่าตัว ตัวหนังนะคะ กระเป๋าจะเป็นตัวหนังสีดำนะ แล้วก็เป็นลายซีสีกาแฟนะคะ ข้างหลังก็หนังดำนะคะ ใบนี้ไม่มีอะไรสะพายแล้วสวยนะ นี่นะคะ ตัวสายเขาจะเป็นสายโซ่นะ สายโซ่นะคะ อาจจะมองไม่เห็นเนาะมันอยู่ในโฟมอ๋ออยู่นี่แกะออกได้ นี่นะคะ เป็นสายโซ่ ก็คือถ้าลูกค้าไม่สะดวกทรงนี้นะคะ ลูกค้าจะทำอีกทรงหนึ่งก็ได้นะคะ โดยการดึงสายเขาอะนะคะ อ่ะแป๊บนึงนะ มันต้องขยับสาย มันอาจจะแน่นน่ะ มันจะขยับสายอ่ะ มันมันจะทำมาเป็นสายคู่แบบนี้ได้นะคะ แต่อันเนี้ยมันติดโฟม นุ่นเลยสะพายให้ไม่ได้นะ มันก็จะเป็นแบบสั้นๆประมาณเนี้ยนะคะ เวลาสะพายนะ สวยนะใบเนี้ย สะพายแบบยาวให้ดูละกัน คือสายสายโซ่ตัวนี้ไม่สามารถปรับระดับได้นะคะ ถ้าลูกค้าจะทำก็คือดึงสายตรงนี้ให้สั้นนะคะทำเป็นสายคู่เพื่อสะพายข้างได้ไอ้สะพายบ่าได้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านใน ด้านในเขาก็จะ มีช่องให้ทั้งหมดหนึ่งช่องนะคะ ช่องโล่งๆตรงนี้เนอะหนึ่งช่อง แล้วก็ฝั่งนี้อีกหนึ่งช่อง แล้วก็มีช่องซิปตรงนี้นะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆตรงนี้ให้อีกหนึ่งช่อง แล้วก็มีช่องข้างหลังให้อีกหนึ่งช่อง ก็คือใบนี้ช่องเยอะมากนะคะ เอ่อ ลูกค้า เอ่อ ใบนี้ไม่สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้นะ นุ่นใส่แล้วคือมันแน่น แน่นเกินไปใส่แล้วมันไม่สวย ข้างๆตรงนี้มันพองออกมา เดี๋ยวนุ่นไว้ขนาดใบนี้ให้นะคะ ความยาวเขาประมาณแปดนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ ความสูงของเขาประมาณเจ็ดนิ้วนะ แล้วก็ตัว ฐานกระเป๋าเขาประมาณสองนิ้ว ก็ใครสนใจใบนี้นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ